สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเมเม่พามาที่ตลาดหัวหินค่ะ ซึ่งเอ่อมีคนมาเดินเยอะแยะมากเลย ตลาดโต้รุ่งนะคะ นอกจากจะมาทานข้าวกันแล้วนะคะ ก็ยังมาเดินช้อปปิ้งกันด้วยค่ะเดี๋ยวเมเม่จะพาไปดูร้านที่เป็นร้าน signature ของที่นี่นะคะ เป็นร้านไอศกรีม homemade ค่ะ ก็คนต่อแถวยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูเพื่อนร่วมทริปของเมเม่กันดีกว่าว่ามีใครบ้างนะคะ วันนี้นะคะก็มีเพื่อนร่วมทริปค่ะ
กุ้งค่ะ
กุ้งค่ะ
แนนค่ะ
สวยใสนะคะเพื่อนเมเม่
แน่นอนค่ะ
<laughs> อันนี้นะคะก็เป็นร้านไอศกรีม homemade นะคะ ที่หลายคนนะคะต้องแวะมาทานกันนะคะ และนี่ก็คือเพื่อนร่วมทริปอีกคนนึงหนึ่งนั่นเองนะคะ สุดสวยเซ็กซี่มากๆ
ก็เอาชาเอาลำสองลูก
ส่วนคนนู้นด้านในนะคะกำลังสั่งอยู่เลยก็คือโสมนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ ระหว่างที่เพื่อนๆรอที่จะ
ไอติมครับ
ไอติมกินไปไอติมกันเราไปดูร้านตรงโซนนู้นกันดีกว่า มีอีกร้านหนึ่งที่เมเม่ชอบมากๆเลย ที่จะเป็นร้านข้าวโพดค่ะ เป็นร้านข้าวโพดสี่พี่น้อง ปกติแล้วร้านนี้นะคะ จะแบบว่าค่อนข้างจะคนเยอะมากๆ วันนี้ก็คนเยอะเหมือนกัน ซื้อเอื้อมไม่ถึงกันเลยทีเดียว
ตามมา
นี่นะคะ ก็เป็นร้านข้าวโพดสี่พี่น้องนั่นเอง น่ากินใช่ไหมล่ะคะ เป็นประจำนะคะที่ร้านนี้เวลามาซื้อจะต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านทุกทีเลยค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้นะคะ เราไปเดินเล่นกันต่อดีค่ะ ที่ตลาดหัวหินค่ะ อะไรนะ ดูกันดีกว่าว่าเพื่อนๆได้ไอติมกันหรือยังนะคะ
ตอนนี้กูอยู่ตรงไทยพาณิชย์อ่ะ
คนเยอะมากเลยค่ะวันนี้ สาวๆเดินไปกันแล้วค่ะ สงสัยจะหิวกัน ตอนนี้ก็มาดูแม่แม่ดูก่อนแล้วกันนะคะ เดินเที่ยวหัวหินพร้อมกับพกกล้องด้วยนะคะ เดินหัวหินชิลๆกันไปนะคะ สนุกมาก เพื่อนๆหายไปหมดแล้ว เดี๋ยวแม่คงต้องขอลาไปเดินหาเพื่อนๆก่อนนะคะ ส่วนคลิปหน้าจะมีอะไรติดตามไปด้วยกันนะคะ นอนเราก่อน